นี่วันนี้นะครับเราคุยกันหลังเล่นจบนะ เราเล่นเกม Rajas of the Ganges นะครับ ราชาแห่งลุ่มแม่น้ำคงคานะครับก็มีน้องเก่งนะครับ มีอิงแล้วก็มีเมลนะครับ อ่าวันนี้อิงคือผู้ชนะนะฮะปรบมือ เย้
ได้รับช้างหนึ่งตัว
โอเค
ช้างหนึ่งตัว
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณ อันนี้เป็นกระดานที่สิบสิบห้าแล้วหรือเปล่าที่คุณเล่นเกมนี้คุณเล่นอย่างเชี่ยวชาญมาก
พี่ลืมแปดร้อย แปดร้อยสิบห้าต่างหาก
เป็นเกมแรกที่เล่นนะคะ แต่ว่าเล่นกับ
เอ้ย
เจ ซี มาปีหนึ่งแล้ว อันนี้คือเกมแรกที่ชนะ <laughs> ในรอบหนึ่งปี
ชนะจริง แล้วก็ชนะแบบเราแบบเฮ้ยเมื่อกี้เรากำลังวางแผนอยู่ว่าเราจะปั๊มเงินจะไปตามอะไรอยู่ดีอิงก็แบบอ้าวตัดกันแล้วนะ
No strategy ด้วย
แบบ ใช่
เออ
ตัดกันเป็นคนแรกเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครตามทันเลย
เราบอกเลยว่าอย่าคิดมาก
ตอนแรกพี่อิงเหมือน
ยู
ชอบสีอะไรเออไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไร
อืม
ชอบสีอะไรก็ลงไปเลย
มันมาแต่แต่แต่ยูเงินเยอะตั้งแต่แรกนะ เราเหมือนเราสายเงินด้วยกันทั้งคู่
เหมือนตอนแรกอะ
ขนาดยูไม่แวะตลาดเลยยังได้เงินเลยนะ
ไม่รู้อะเหมือนตอนแรกเห็น เจ ซี ปั๊มเงินก็เลยปั๊มตาม แล้วเห็นเก่งปั๊มวัดก็เลยปั๊มตาม
แล้วแล้วพี่อิงได้
ใช่
combo บ่อยด้วย
เออ
เออ
ใช่
combo แบบว่า
จังหวะเรือถูก
ไอ combo ตรงที่มันมาเจอตรงโบนัสใช่ไหม
อืม
เออประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วของเก่งเป็นไงครับวันนี้
ไปสายวัดเพลินไปเป็น
สายวัด สายวัด ชีวิตยากลำบากไหม
ไปเป็น สุดๆ <laughs> ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย worker ยังเหลืออยู่คนเดียวเลย
คนในหมู่บ้านเลื่อมใสแต่ว่า
เป็นคนเดียวยังไม่ปลด บอกว่า
ไม่มีเงิน
<laughs> เจ้าหมู่บ้านไม่มีเงิน
จริงจริงจริงแล้วก็ของของเมลอะ
ของผมเลือกพยายามเพิ่มเงินก่อนเพราะกะว่าจะไปสร้างวัดที่หลังแต่ว่าสร้างไม่ทัน
อืม ไม่ทันตามไม่ทันใช่
อืม
ของพี่อะติดอย่างเดียวเลยเว้ย จริงๆอ่ะพี่อะควรจะจบเกมได้เว้ย แต่ว่าสี่แยกไม่มา คือมันติดแค่ตรงนี้เลยว่าแกมันค้างอยู่ตรงนี้เว้ย map แล้วไอ้ไอ้ตรงตรงเนี้ย ถ้าเกิดได้สี่แยกอ่ะ มันจะต่อมาทางนี้ได้ มันจะได้ fame ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็แบบลงมาได้ไง แต่สี่แยกอ่ะ
อืม
ไม่โผล่มาเลย
อืม
คือไม่รู้อ่ะ
ดวงไม่ส่ง
มันมันสี่แยกนี่โอ้โหแค่ใบเดียวเอง
<laughs> ต้องซื้อสักใบอ่ะ
คือ ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ขาดอีกหนึ่งใบเห็นป่ะคือ
บางทีอะ
แล้วพอมันไม่โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยบังคับว่าเอ้ยยังไงเราก็ต้องเล่นแล้วไม่งั้นเราไม่ไปไหน แล้วมันก็เลยเหมือนตัดตัวเอง ถ้าเกิดตรงนี้เป็นสี่แยกอ่ะใบต่อไปมันจะมาพวกนี้ได้ไง แบบมา boost ต่อได้ประมาณนั้น ก็
พี่อะคนไม่มีสี่แยกของผมอะคนไม่มีเงิน
คนไม่มีเงิน
คนไม่มีเงิน
ใช่ แต่ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตรงนี้ก็เป็นกาชาก็มีส่วนนิดหน่อยนะ แต่กาชาเราไม่ค่อยหนักมาก มันก็แค่ลูกเต๋ากับเงินแค่นั้นนะครับเขาจะยูคิดว่าเป็นไงความความเบียดของเกม อัตคัด
อึดอัด
อาจจะ
อึดอัดสุดๆเลยในเมื่ออ่ามันต้อง manage ทั้งเต๋าทั้งเงินแล้วก็แต้มรอบของวัดตรงนี้ด้วย
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดเพราะว่ามัน มี worker แค่สามตัวตอนเริ่มแล้วมันวางนิดหน่อยนิดหน่อยก็มันจำเป็น
จริงๆเทคนิคสำคัญเลยของเกมเนี้ย
ครับ
คืออย่าให้ลูกเต๋าเหลือศูนย์ เหลือหนึ่งคือลำบากแล้วห้ามไม่เหลือถึงหนึ่งอ่ะแบบมันต้องมีสองลูกตลอด เพราะว่า ไอ้ ทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้ลูกเต๋า convert หมดเลย แล้วไอเนี้ย ไอหนึ่งถึงหกเนี่ยคิดว่าไอเนี้ยสำคัญสุดเลย
อืมปั๊มเต่า
ใช่ใช่
ใช่
เพราะมันได้สองสองลูกแน่ๆอะไรเงี้ย
ได้ดี
แล้วก็ได้ของเพิ่มด้วย
แล้วก็ตรงแม่น้ำด้วยตรงที่ก๊อปปี้อย่างเงี้ยความสามารถอ่ะ
ไม่เคยถึงเลย
ซึ่งเก่งคือโดนบังไง
ใช่แล้วโดนบังตรงนี้เสร็จไปบังตรงนี้ต่อ
เรือบัง
ตอนแรกสีเขียวอยู่ตรงนี้ผมอากาศจะรับเงิน
เออ
แล้วก็มาเบิ้ลตรงนี้ต่อ แล้วก็ได้ตรงเนี้ยผมจะเอาเดินหกเพื่อมาเอาเงินหกต่อใช่แต่
วางแผนไว้หมดแล้ว
<laughs> มีเรือสีเขียวเลื่อนนิดนึงจบเลย
เดินโบ๊ะ เดินโบ๊ะทีเดียว
<laughs> ทุกอย่างจบ
ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้
จบราชาโจรสลัดของผม
ไปไม่ถึงไหนเลยปกติถ้าพี่เล่นน่ะส่วนใหญ่จะเลย มันจะต้องน่าจะประมาณ turn สอง turn เพราะว่าส่วนใหญ่จะปลดล็อก worker ครบ
อ่าอันนี้เบียดกันเกินไงฮะพี่
แต่อันนี้คืออยู่ดีๆแบบฟุ๊บ ไปเลยจบเลย
ทุกอย่างก็ฟู
เออแต่แบบจังหวะเขาลงล็อกได้แหละเขาแบบพอเราเดินปุ๊บแล้วเขาได้ของที่เขาต้องการพอดี
ใช่
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเนลเมียจะเสริมไหมครับ
ไม่มีครับ
ความอัตคัดผมเห็นคุณ
อัตคัดเพราะว่า
มีมีช็อตลูกเสาศูนย์ไปรอบนึง
ขัด ใช่ แล้วก็ต้องไปไล่แลกแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มเท่าไหร่
โอเค
อืม
เห็นเห็นไหมเนี่ยผมยืนอยู่นะ <laughs> ผมแลกตลอดเลย
แลกเต๋าแลกเต๋าเออ
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ manage
โอเคประมาณนี้นะฮะเกม นี่ Rajas of the Ganges นะครับเกมแนวบริหารลูกกระเต๋านะครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อซัพพอร์ตช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ